สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำให้สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะจ๊ะทุกคน ปังมากเลยวันเนี้ย ไม่รู้ยังไงปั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 ง อ่ะ เริ่มที่ <coughs> พิเศษก็มาเลยนะคะ มานะมานะมา พิเศษมา19นะคะ มา19ตัวเน้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ สังเกตเห็นไหมมา3ตัวด้วยนะนี่1 6นะคะ เห็นไหมมา3ตัวนะทุกคน ไม่รู้จะเด้งยังไงเลยนะคะ แล้วก็ ปกตินะปกติก็มานะคะ มาอย่างนี้นะคะ VIP ก็มานะคะ มารูด นะคะ เห็นไหม อาทิตย์นี้ฮาของเรามา3ตัวกี่รอบแล้วเนาะ3รอบแล้วเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าใครมีน้ำใจก็ ค่าขนมคนคิดหวยเด้อพี่น้อง นะคะ อ่ะ มารอบใหม่นะ ให้เพียงแค่แนวทางนะทุกคน ใครถูกหวยก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้เฮงปังๆรวยๆ อุ๊ย พรุ่งนี้วิ่งรูด ว้าวเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่งอุ๊ย พี่เอาหันไปทางโน้น09วันเสาร์0กับ9ต้องมานะทุกคน แต่ไม่รู้จะมาในลักษณะ อะไรนะ นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะมาในลักษณะไหนนะทุกคน วันนี้จะมีหวยซ้ำนะ บอกไว้ก่อนนะคะบอกไว้ก่อน วินเลย วินเลยนะ
เอาลีโอ
<laughs> ชอบ
ลำดับป่าตังต้องเซเว่นเลยครับ ลำดับป่าตังต้องเซเว่นครับ หมด
เป็นเพราะรถติดนี่เองวาซ่าน ไม่ใช่สักหน่อย14พรุ่งนี้ก็สั่งเขามาสิล่ะ โอ้ยอยากเห็นหน้าคนมาตี 5นะ ถ้าไม่มาตี 5นะโดนแน่นอนเลย29นะคะ49เบื่อขี้เมา พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะถ้าไม่มาตี 5นะโดนแน่ๆ มา7 โมง
เขาหนมใครเนี่ย
ประมาณนี้นะคะเนี่ยวิน เฮฮาเฮฮาอยู่แถวนี้ วิน 0
ผมต้องจะโจคนเดียวอ่ะ
แต่โจไปส่งอ่ะ ประมาณนี้นะคะฮานอย <coughs> ฮานอยพรุ่งนี้นะ ทุกคนจะบอกว่าถ้าใครเล่นแต่0กับ9นะถ้า0นะคือถ้าไม่วินรวมนี้นะคะถ้าไม่วินรวมนี้นะก็คือ0ก็03 06 09 9ก็92 95 98นะถ้าใครเล่นนะถ้าใครเล่นนะคะ และตัวเด่นก็32 36 39นะทุกคน62 65 69ประมาณนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ให้ จุดจี แค่นี้เองนะตัวนี้ของเราเนี่ยไม่มีอะไรมากมายนะคะ แล้วนี่คือวินนะ ใครชอบวินก็วินนะคะ เด่น36 32 36 39 6 6 2 6 5 6 9และนี่ ฝันที่0เด้อพรุ่งนี้ ประมาณนี้อ่ะ ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านนะคะให้เพียงแค่แนวทางนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเรื่อยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ